สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Tube and Pipe Run นะครับ Tube and Pipe Run อ่ะ มาดูก่อนนะครับใน browser bar ของเรา Tube and Pipe Run ตรงนี้นะครับ คลิกขวาดูนะครับ ผมลองคลิกขวาดู มี ground ไหมครับ ไม่มีนะครับ ในเลเวลของ Tube and Pipe Run จะไม่มี ground นะครับ แล้วก็แน่นอนมีเครื่องหมาย adaptive เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพอเวลาคุณทำ Tube and Pipe Run เสร็จแล้วนะครับ คุณกลับมาที่ Top Level Assembly นะครับ ดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเอาเมาส์ไปลาก ท่อของเราดูนะครับ ผมลองลากดู ปล่อยปุ๊บ เห็นไหมว่ามันลากได้ เห็นไหม สวยแล้ว ดู ระเบิดไปต่อหน้าต่อตานะครับ ระเบิดไปต่อหน้าต่อตา เห็นไหม จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับ อ่ะ ผมถาม Autodesk ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีที่ Autodesk ส่งกลับมานะครับ วิธีแก้ก็คือ เดี๋ยวผมมาดูก่อนนะฮะ ถ้ามันไม่ ground ให้เราก็ใส่ constraint ครอบเข้าไปแทนนะครับ โดยใส่แต่ละตั้งแต่ top level ไล่ลงไปถึง run เลยนะครับ ดูเลเวลแรกที่เราต้องใส่นะครับ ก็คือ top level ก่อนนะครับ ก็คือเนี่ยนะฮะ YZ plane XZ plane XY plane ของ assembly นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กับเลเวลแรกก็คือเลเวลของ tube and pipe run นะครับ YZ XZ XY ตรงนี้นะครับ อ่ะ ใส่ได้เลยนะฮะ ใส่ได้เลย ใส่ top level ก่อนนะครับ ก่อนอื่น YZ กับ YZ apply ไปนะครับ XZ กับ XZ apply ไป เอ๊ะทำไมมันเป็น flush อ่ะ ขออภัยนะครับ เป็น flush นะครับ ขออภัย ลบทิ้งก่อน เอาใหม่นะฮะ YZ YZ อ่ะ เป็น flush อ่ะ ใส่ค่ะ flush ก็ flush อ่ะ XZ XZ XY กับ XY นะครับ กด apply ไป อ่ะ ครบแล้วนะครับ flush 1 2 3 ที่ใส่ที่ top level นะครับ ต่อมานะครับ คุณก็ต้องเข้าไปใน tube and pipe run ตรงนี้ เดี๋ยวพี่เข้าไปในเลเวลนี้นะครับ มาใส่อีก ใส่ในนี้อีกนะฮะ ใส่ในนี้อีก ระหว่าง level tube and pipe run กับ run 101 นะครับ ตรงนี้ อ่ะ ใส่ปกตินะ constraint นะครับ yz yz xz xz xy xy ต่อนะครับ แล้วก็มาใส่ให้ run 02 ด้วยนะครับ yz yz xz xy xy กดโอเค เรียบร้อยครับ มีกี่ run ก็ใส่ไป เพราะฉะนั้นก็จำไว้แล้วกันนะครับ พอสร้าง run ใหม่ปุ๊บ คุณก็ใส่ constraint ก่อนเลยแล้วกัน 3 ครั้งนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วคุณก็ finish tube pipe นะครับโอเคไหมอ่ะ คราวนี้ผมลองลากดูฮะ ดูไหมหายยัง เห็นไหม หายแล้ว โอเคนะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีแก้แล้วกันนะครับ ถ้าหากใครมีคำแนะนำที่ดีกว่านี้ ก็มาแชร์กันนะครับ ก็มาแชร์กัน ผมทำได้แค่นี้แหละ โอเคนะครับ อ่ะ สวัสดีครับ